เป็นผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัยท่านหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
เล่าสิ
สนุกดีค่ะตื่นเต้นด้วย
โอ้โห เออ
อ่ะทริปนั้นก็มันคือทริปตั้งใจไปเที่ยวใช่ไหมก้าว
ใช่ก็ไปไหว้พระไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกับเพื่อนแบบ2
เออ
วัน 3 วันจริงๆตั้งใจจะค้าง2 คืนกลายเป็นว่าค้างคืนเดียวแล้วก็กลับเลย
เออเล่าถึงสถานการณ์วันนั้นหน่อยที่ไปถึงแล้ว
คือเขาแจ้งเตือนภัยอะไรยังไงตอน
ไม่มี
อ่า
<laughs> หนูว่าจริงๆอ่ะพลเมืองในประเทศเขาอ่ะก็คือรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าด้วยเราอ่ะเราไม่รู้เนาะภาษาเขาหรืออะไรเราไม่ได้มีแบบแอปพลิเคชันหรือว่าการแจ้งเตือนของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้แล้วก็
ค่ะ แจ้งเตือน
มีไกด์ที่พาไปเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยว น่าจะมีพายุเข้านะอีกวันนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
จะถามไกลไหมว่าพายุเนี่ยใหญ่แค่ไหน
ไม่เราก็ถามจริงๆ
เข้ากี่ลูกอะไรเงี้ย
เออ
เข้าสามลูกแต่ว่าลูกที่โดนเต็มๆคือหนึ่งลูกลูกแรกเลยเป็นพายุเสาลาก็คือเข้าไปในแฮชแท็กทวิตเตอร์เนี่ยก็จะเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ อ่า
ตกใจไหมตกใจไหมวินาทีนั้นที่รู้ว่ามันจะเข้าเลยเรา
สถานการณ์
ก็ตกใจหนูก็รีบกลับโรงแรมเลยพอรู้ว่ามันใกล้จะมาแล้วแล้วท้องฟ้าก็คือมืดแล้วอ่ะ
รู้
อืม
คือหนูนึกว่าจะมาอีกแบบตอนอีกวันนึงตอนบ่ายๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันเข้ามาช่วงตอนกลางคืนวันนั้นเลยประมาณตี 1ตี 2อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สถานการณ์ตอนนั้นตอนที่แบบต้องตัดสินใจกลับโรงแรมแล้วทำอะไรยังอยู่แล้วสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไง
คือตอนนั้นน่ะไหว้พระอะไรเสร็จแล้วเที่ยวเสร็จหมดแล้วแล้วก็กินข้าวเย็นแล้วก็นั่งดู
เออ อืม
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เราต้องรีบกลับโรงแรม <laughs> เพื่อที่จะไปหา
เออ
flight บินกลับดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
โอ้ย
คือเราเห็นข่าวอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ตอนนั้นนะ flight บินหนูก็ยังไม่ cancel แต่หนูคิดว่ามันไม่คุ้มถ้าสมมติว่าเรากลับมาไม่ทันถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
คือตอนนั้นก็ตัดสินใจว่ากลับแน่
กลับเลยหนูก็คิดว่าเดี๋ยวไปหาที่สนามบินแล้วก็ซื้อตั๋วที่สนามบินเอาเลย
แล้วก็ยากไหมในการหาตั๋วกับ
แล้วยากไหมในการ
ยากพี่หนูวิ่งทั่วสนามบินเลยแล้วก็คือในทริปเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเป็นกันแค่สองคน
อ๋อ
หนูก็วิ่งกับเพื่อนกันอยู่สองคนเลยอย่างเงี้ยหาว่าเออแบบ มีสายการบินไหนที่บินกลับไทยแล้วว่างไหมปรากฏคือมันทุกอย่างมันเต็มหมดเลยอะค่ะทุกรอบ flight บินคืนนั้นนะเต็มหมดเลยเต็มยันเช้าอีกวันหนึ่งซึ่งหนูก็ไม่อยากรอให้มันถึงเช้าเพราะหนูไม่รู้ว่าพายุเนี่ยมันจะประมาณตี 1ตี 2หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลงชื่อ standby ว่า กลับ
กับ
ก็คือจริงๆมันเต็มเนาะเราก็ลงชื่อว่าถ้าใครไม่มาเช็คอินเนี่ยเราก็แทรกเข้าใช่ค่ะ
เสียบเลย
ก็เลยได้ตั๋วนั้น
แต่ก็ได้
ก็ได้ค่ะ
แต่ราคาก็แรงอยู่
ได้ครบทุกคน
ราคาก็แรงค่ะ
ได้ครบทุกคนที่มา
ได้ครบทุกคนคือโชคดีมากที่แบบคนก่อนหน้าเขาก็สู้ราคาไม่ไหวเลย
อ๋อ
อันนี้โดนไปเท่าไหร่ครับพี่อยากรู้ราคาเลยอ่ะ
แพงแพงไปเยอะมากไหม แพงเยอะมากไหมกี่เท่า
น่าจะ คนละสาม
30,000
คือถ้าขากลับอย่างเดียวอ่ะ
เออเออ
เออใช่ป่ะค่ะใช่ป่ะ
30,000
30,000
30,000
เออ
อุ้ยสามสี่เท่า
สามสี่เท่า
แต่ว่ามันถึงกี่หมื่นก็ไม่รู้นะจำ
จากราคาดิ
แต่ตอนแรกเท่าไหร่นะก้าวไอ้ตั๋วที่ก้าวทิ้งไปอ่ะ
ไม่ได้ หนูจำไม่ได้ว่าไปกลับแบบประมาณ5-6 พันใช่ไหมพี่
อืม
เออ
ใช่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 
เออ
ประมาณนั้นแหละ
เธอจองนานมากนะ
อ๋อ13,000มั้ง
เออ
อ่า
13,000ใช่แต่ขากลับขาเดียวนะ 13,000เราก็เป็น
คูณไปสาม
eco ด้วย
อ่า
เออ
economy อ่ะเออไม่ใช่ business ด้วยเลย
ตอนนั้นภาวนายังไงไหมคะว่าขอให้ได้ตั๋วขอให้ได้กลับขอให้ได้แบบ
ขอให้ได้ขึ้นขอให้ได้บิน
ตอนนั้นก็คือภาวนาอย่างเดียวว่าขอได้กลับเพราะว่าไม่นั้นน่ะอยู่โรงแรมไปอ่ะมันก็ไม่มีอาหารกินค่ะ
เออ อ่ะ
อืม
เพราะว่าเราดูข่าวอ่ะคือทุกคนออกมาตุนอาหารแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยปิดหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถือเป็นครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์ในต่างประเทศอะไรแบบนี้ไหม
เก้าแล้ว
จริงๆเคยเจอมาก่อนหน้านี้ไปปูซานมาแล้วก็ flight โดน cancel เพราะว่าพายุเข้า
ค่ะ เอ้ยถูกโฉลกกับพายุ
ไม่ เดี๋ยวก็มันร้ายแรงถึงขนาดแบบว่าเอามาหาอาหารกินไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ ใช่คือทุกคนอ่ะเหมือนแบบเหมือนสึนามิมาพี่แล้วทุกคนเห็นข่าวปุ๊บก็คือออกไปตุนอาหารแต่คืออันนั้นน่ะมันเป็นบ้านคนถูกไหมคะแต่ว่าพอเราอยู่โรงแรมมันไม่มีครัวให้เราทำหนูก็คิดในใจว่าถ้าหนูอยู่ต่อเนี่ยหนูจะกินอะไร
เออ เออ เก้าแล้วนะตอนนั้นเก้าได้แบบเผชิญกับสถานการณ์นั้นไหมว่าเห็นคนแบบไปซื้ออาหารตุนหรือว่า
ไม่
หรือว่า
บ้านเมือง
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
หนูบินก่อน
อ๋อกลับก่อน
หรือบรรยากาศที่สนามบิน
แล้วก็ดูแฮชแท็กแล้วแบบโหเขาก็ออกข่าวเลยว่าอาหารหมด
เออ
โอ้
แล้วบรรยากาศที่สนามบินวุ่นวายไหม
มันวุ่นวายฝักใฝ่
ก็วุ่นวายนะคะเพราะว่าเหมือน flight เขาก็เริ่ม cancel แล้วว่าอีกวันหนึ่งเขา
โอ้
cancel ไล่ cancel แล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่า flight หนูตอนนั้นยังไม่ can
แล้วพอเรากลับมาไฟที่เราจองตอนแรก cancel
can
อ๋อ
can ค่ะ
อย่าง
แต่เราไม่มีแผนสำรองใช่ไหมว่าถ้าไม่ได้ตรวจแล้วฉันจะต้องทำยังไงต่อ
เออ
ก็เนี่ยแหละค่ะสำรองหนูแล้วหนูว่าคือมันไม่คือเพราะว่าหนูว่า plan ว่าจะกลับวันนั้นแล้วก็อีกวันหนึ่งตื่นมาถ่ายโฆษณาต่อเลยแต่ว่าวันนั้นน่ะคือมัน
อืม
can ทุ
ทั้งแผง
ก flight เลยอ่ะใช่
เออ พอได้ไปนั่งในเครื่องบินแล้วแบบอ่ะฉันจะได้แบบ Go to Thailand เป็นความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็โล่งแล้ว โล่งแล้วแล้วก็ภาวนาในใจว่าขอให้ปลอดภัยในเครื่อง
เออ
เนาะ
บิน
ก็ถือเป็นบุญกุศลที่ได้ไปไหว้พระมา
ใช่ไหม
เออ
ใช้หมดแล้วนะ
ใช่ไหม ใช้หมดแล้วเหรอ
ค่านั้นหมด
ใช้หมดแล้ว
แต้มบุญ
แล้ว
ไปไหว้ที่นั่นแล้วก็ใช้ที่นั่นเลย
ใช่ก็จบขอให้มันอยู่ตรงนั้น
ไม่เลย
เออ
อย่าตามมา
อย่างตอนขึ้น
แต่คือตอนจังหวะเครื่องขึ้นก็ยังพายุไม่ได้เข้าหรือใด
เครื่องอ่ะ
ยังค่ะมันเหมือนหนูขึ้น
ๆก็ขึ้นนิ่งๆปกติ
ใช่หนูขึ้นตอน4 ทุ่มค่ะน่าจะมาตี 2ตี 3หนูไม่แน่ใจตามมา
อ่า
แต่คือตอนจังหวะเครื่องขึ้นก็ยังพายุไม่ได้เข้าหรือใด
อย่างตอนขึ้น เครื่องอ่ะ
ยังค่ะมันเหมือนหนูขึ้น
ๆก็ขึ้นนิ่งๆปกติ
ใช่หนูขึ้นตอน4 ทุ่มค่ะน่าจะมาตี 2ตี 3หนูไม่แน่ใจค่ะ
อ่า
ซึ่งเราพ้นไปแล้ว
คือถ้าสมมติว่ากลับไม่ทันเนี่ยเราต้องติดอยู่ตรงนั้นประมาณนานแค่ไหน
เรื่อง
เออคิดไปไหม
หนูว่าวันสองวันอ่ะเพราะว่ามันพายุใหญ่แล้วก็น้ำท่วมด้วยอะค่ะบางจุดนะคะในเมืองอาจจะไม่ท่วม
ถ้าไม่ทันมูลค่าสูญเสียที่ต้องสูญเสียที่ไทยอ่ะที่แบบมาหายไม่ทันนี่คือหนักไหม
เออวันนั้น
ก็หนักนะเพราะว่ามันเป็นการถ่ายโฆษณาที่แบบถ่ายเป็น ad ภาพนิ่งอะค่ะใช่คือหนูก็โทร standby บอกเอเจนซี่บอกลูกค้าแล้วแหละว่าพี่หนูไม่รู้จะทำยังไงหนูไม่แบบมันไม่คาดฝันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบพยายามช่วยหาว่ามันจะมีทางไหนให้เรากลับได้บ้าง
อ่า
อ่า
แต่อันนี้มันเรียกว่ากระทันหันใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีแจ้งก่อนล่วง
ตอน
ไม่ได้ล่วงหน้า
หน้าเป็น
ไม่มีเลยใช่กระทันหันว่าอยู่ดีจะมาก็มาอะไรอย่างเงี้ย
มีแอบบนนิดนึงไหมก่อนที่แบบว่าเนี่ยแอบบนในใจนิดนึงว่าแบบเดี๋ยว
อ่ะ
ขอให้กลับไปได้
แต่ฉันกลับมา
เออ
ทันอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย
ไม่หนูไม่บนเลยทั้งนั้นแล้วหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากใช้บุญอะไรมากมายแล้วว่าหนูก็กลัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็สวดมนต์เอาค่ะแล้วก็บริจาคเงินเอาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้ว
ณตอนนั้นหนูก็คิดในใจแล้วว่าโอเคทำเต็มที่แล้ววะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่ไปขอพรไปขออะไร
ก็ของานอะไรอย่างเงี้ยของานขอเงิน
อ๋อ
โอ้ยฮ่องกงเขาไปขอคู่นะ
ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ความรักนิดนึงไหม
ไม่ขอละค่ะ
หร
ไม่ขอแล้วค่ะ
เลิกมูแล้ว
เลิกมูเลยเหรอ
เลิกมูไม่มูความรักค่ะ
คืองานล้วนๆ
งานล้วนๆค่ะ
ใจแอบคิดหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่หลุด
เออ
เขาให้แบบพันด้ายแดงอะไรอย่างเงี้
เลย
เออ
ยหนูก็ไม่พันหนูก็ไปขอแบบให้ผู้ใหญ่เมตตาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทำไมมันสิ้นเขาเรียกว่าอะไร
สิ้นหวัง <laughs> มันสิ้นหวังเหรอเก้า
มันเป็นเคสของเราด้วยปะว่าแบบเราจะไม่ขอ
คือเคยไปขอแล้วแล้วมันก็แล้วแต่ความเชื่ออะไร
เออ
มันได้ไม่ดี
อย่างเงี้ยคือหนูได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปแค่ไปไหว้ขอบคุณท่านว่าที่เคยให้มาอะไรอย่าง
อ่า
ก็ขอบคุณนะ
เงี้ยแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณนะแต่หนูไม่เอาแล้ว
<laughs> ก็ขอบคุณนะ
ไม่เอาแล้ว
เออ
หรือไม่ก็มีคุยอยู่แล้ว
ใช่
ก้าวแต่ว่าคนเอารูปหนูไปเป็นไอโชดของพระแม่รัศมี
ไอโท พระแม่ลักษมีนะ
จริงเหรอ
รูปเราด้วย
อ๋อ
โอ๊ยตายแล้วดีใจอ่ะ
อยากมีแฟนเป็นเกล้าสุภัสรา
จริงเหรอ
จริง
ขอบคุณมากค่ะที่ให้หน้าหนูเป็น reference
เราไม่มีหนุ่มๆไดเรกมาจีบเลยใช่ปะ
ไม่มี
เรา
แสดงว่าพระแม่รัศมี
เขาไม่ช่วย
องค์
ผู้ชายเลยนะ
เขาไม่มีใครกล้าเข้ามาแหละ
เออเอาแล้วเธอโสดเหรอ
ใช่
เชื่อปะเชื่อได้ปะ
เชื่อได
อ๋อ
้
ยังหวังที่หมอดูบอกว่าอายุ32
เออ
ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแหละพี่จะมีก็มีไม่มีก็ไม่มีไม่เป็นไร
โอ้โหมันเศร้าอย่างนั้นล่ะลูก
จังว่าชีวิต
งง
ไม่เศร้าเราอยู่ได
สวยระดับ้เก้าสุภัสราจะโสดได้ยัง
งงไหมงง
ไม
ไง
เออ
งงไหมแบบสวยขนาดนี้โสดยังไงเออ
่ เพราะมันไม่มีใครเข้ามามันก็เลยไม่รู้ว่าจะ
ไม่แต่เราออกจากบ้านไปเจอคนบ้างแล้ว
ก็ไม่ออก
อ๋อโอเครู้เรื่อง
มันวาวุ่นไหม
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 ไม่อะค่ะมันขี้เกียจออกด้วยแหละค่ะมันเหนื่อย
โอ้ เลิศ
โอเค
เชิดเวอร์
ไม่เปิดเธอไม่เปิด
อ่า
ไอ้ไดเรกอะไรหรือเปล่าไม่เปิด
เปิด
ก็
อ่าน
แล้ว
เปิดแต่หนูว่าการที่แบบเปิดอ่ะคนเข้ามาเขาก็คงไม่กล้าเข้ามาด้วยคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนอีกรูปแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ว่าเราก็คงไม่ได้กล้าตอบคนทั่วๆไป
ประกาศหาเลยอ้าว
เขาไม่เป็นไรหรอไม่เป็นไรค่ะอยู่อย่างนี้ก็ได
นิด นิดนึง นี่
เบื่อไหมเบื่อ
้
เออ
ไหมที่พี่ถามอ่ะ
เบื่อ
ฮะ
ถามแต่เรื่องความรักตลอดแล้วเราก็ตอบว่าโสดตลอดเลยอ่ะ
ไหม
เออก็มันไม่มีจริงๆอ่ะมันไม่มีอ่ะมันไม่รู้จะพูด
จนข้าไม่เชื่อแล้วอ่ะ
พี่เชื่อก้าวได้ใช่ไหม
ไงอ่ะ ใช่ได้
<laughs>
ไปถามเพื่อนก็ได้เจอกับผู้ชายคนไหนก็
อ่ะเออ
เป็นข่าวได้
โอเค รู้เรื่อง
อินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ
อินเสิร์ตค่ะ
ตอนนี้นะคะ
1 2 3
ก้าวเดินได้ลูก
โอเคขอบคุณครับ
เอาพี่ก้าวไปก่อน
อ่ะเดี๋ยวไปก้าวไปฝั่ง